อ่ะ ก็จากรกๆเนาะ จากรกๆแล้วก็ นี่ครับ ก็มาดูผลงานครับ สวัสดีครับผม ก็นี่ครับ จากพื้นที่รกๆ แล้วเรามาดูครับ ฝีมือของอาจารย์ลบนะ นี่ ก็ทำสะอาดเนียนนะ และอีกอย่างก็เจ้าของเขาบอกว่า ก็ทำยังไงก็ได้ ให้มันสะอาดนะ ให้มันสะอาดแบบตอไม้ตออะไรก็งัดออก ให้มันโล่ง นี่ ก็งัดออกนี่ ตอหนึ่งแล้ว แล้วจะไปงัดอีกตอหนึ่ง แล้วก็มีอีกตอหนึ่ง ตอนั้นก็ใหญ่พอสมควร แต่ก็ใช้เวลาก็ประมาณ 1 ชั่วโมงได้อยู่มั้งตอนั้นน่ะ เดี๋ยว เอ้า เสี่ยแซม
ครับผม
มายืนหน้าดำคร่ำเครียดอะไรอ่ะ แล้วทำไมไม่ย้ายรถให้มา
ไปธุระครับ
โอ้ อ่ะ นี่ก็แซวเล่นเสี่ยแซมหน่อย อาจารย์ลบก็ทำการงัดตอ งัดตอตัวนี้มา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดรากถอนโคนนะ ตัดรากถอนโคน คือขุด แต่เดี๋ยวเราก็มาฟังเจ้านายอีกว่าตอนั้นถ้าจะเอาออก มันก็ต้องเสียต้นไม้ไปต้นหนึ่ง ต้นยางนะ อันนี้คือต้นยางนี้งอกเองเกิดเอง เนี่ย เยอะแยะเลย หลังบ้าน แต่ก็หลายปีแล้ว แต่ไม่เคยได้ทำความสะอาด แต่ปีนี้มาเราก็มาทำความสะอาดเนาะ แต่ทำความสะอาดแล้วมันก็โล่งนะ โล่งสะอาด ดูแบบสะอาดครับ จากต้นไม้ที่รกๆที่อะไรล้อมบ้าน ล้อมบ้านเนาะ มันก็ดูแบบเห็นบ้านแบบโดดเดี่ยว โล่ง เดี๋ยวก็มาเอาตอนี้ออกนะ อีกตอหนึ่ง คือจารย์ลบอะ มาวันนี้ก็ครึ่งวัน ครึ่งวันนะ จารย์ลบมาเนี่ยครึ่งวันนะ ก็ประมาณ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมงได้อยู่ ว่ากันไปครับ กับเจ้า SK 140 ทำงานเร็ว เร็วครับ เฮ้ย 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 อย่าไม่ต้องไปถึงขนาดนั้น ค่อยๆ ค่อยๆ แงะ ค่อยๆ ไป คือการงัดตอนี่ เราก็ต้องสู้นะ ต้องสู้กับมันนะ โอ้ โทรมาไม่รู้เวล่ำเวลาเลย เดี๋ยวจะโทรกลับครับ งัดตอยาง ตอยางนานะ แต่มันจะมีตอใหญ่อยู่ตอหนึ่ง <coughs> อีกตอหนึ่งนะ แต่ตอนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ขยับแล้ว ขยับแล้ว ตอนี้ขยับแล้ว มาครับ เอาไปกองรวมไว้ นี่ ปึ๊บ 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 โอ้โห ไม่ยากอย่างที่คิดครับตอนนี้ เอ้ย ขาดแล้ว ขาดแล้ว ดังปึ๊ดแล้ว เน่ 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 เนี่ย รากแก้วเนี่ยสำคัญที่สุด นี่ ที่เราจะตัด คือเราขุดอ้อมๆ ได้เนี่ย รากแก้วเนี่ย ถ้าเจอดินแข็งเนี่ย อันนี้นะคือดินยังมีความชื้น และเจอฝนตกมา นี่ นี่ ก็เอาไปไว้รวมกันฮะ เพื่อจะได้ขาโต๊ะขาเตียงก็ว่ากันไปเนาะ คือตอไม้อะ มันจะมีประโยชน์ แต่ถ้าเราไว้ทิ้งมันก็ไม่เกิดประโยชน์เนาะ แต่ถ้าเรามาเราเอามาตัด เอามาตัด เอามาแต่งอะ มันจะเป็นขาโต๊ะขาเตียงได้ มันไม่ยากนะ คือคนขับเข้าใจนี่ เอาไม่ยากนะ
ก็ยังนะ
ก็ขุดอ้อมๆดูก่อน ถ้ามันล้มก็คือล้ม ถ้ามันไม่ล้มก็
มันล้มแน่นอนเพราะมันต้องตัดราก
เออ ให้มันล้มไปเลย เอา ก็สั่งงานไปครับ สั่งงานอาจารย์ลบ คือมาแล้วก็ต้องทำให้มันสะอาด ต้องทำให้มันโล่ง ความเจริญเข้ามา ต้นไม้ก็หลบไปเนาะ ที่เขาว่านั่นแหละ ไปจัดการอีกตอหนึ่งเลยฮะ ไปเลย ดึงไปครับ ไอ้ตัวนี้เราก็ตีแล้วเอามาลงอยู่ตรงนี้ เอามาลงอยู่กับตอนี้แหละ กลบครับ เพราะทุกวันนี้เขาไม่ให้เผา ไม่ให้เผาก็วิธีการก็คือขุดหลุมแล้วก็กลบเนาะ เราจะไปแคริ่งอะไรก็แล้วแต่ หรือจะเอาไปทิ้ง แต่ผมว่าไม่ต้องเอาไปทิ้งหรอก ขุดหลุมกลบดีที่สุดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ